ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ผมคิดว่าล้ำหน้ากว่าทุกๆประเทศในโลกนี้ และปัจจุบันนี้เราก็มีผู้
ที่เหมือน
ปลอดจากเชื้อ HIV จากการทำงานของเซลล์ทีพิฆาต เซลล์ทีพิฆาตเนี่ยชื่อนี้ผมตั้งเอง ตั้งแทนคำว่า Killer T cell ซึ่งเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งทั่วโลกก็รู้จักกันดี เป็นเซลล์ที่มีประสิทธิภาพในการจัดการกับเซลล์ที่ติดเชื้อ เซลล์ที่ผิดปกติทั้งหลายนะครับ ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อร่างกาย Killer T cell เป็นภูมิคุ้มกันที่ร่างกายสร้างขึ้นมา เพื่อจะจัดการกับปัญหาเหล่านั้น Killer T cell หรือเซลล์ที่พิฆาตเนี่ยช่วยผู้ติดเชื้อ HIV ทุกๆระยะเลยนะครับ ให้กลับมีคุณภาพชีวิตที่ดีจนกระทั่งถึงระดับ
ที่เหมือน
ทำให้เขาปลอดเชื้อแล้วด้วยนะครับ ในประเทศไทยจะมีผู้ติดเชื้อใหม่ในประมาณ 17 คน เราช่วยผู้ติดเชื้อใหม่ ตรวจไม่พบเชื้อ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง เราลดผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัสได้ และสุดท้ายใช้เซลล์ทีพิฆาตทำให้ผู้ติดเชื้อที่ใช้ยาต้านไวรัส หยุดใช้ยาต้านไวรัสได้ โดยยังมีสุขภาพแข็งแรง ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ผมคิดว่าล้ำหน้ากว่าทุกๆประเทศในโลกนี้ และปัจจุบันนี้เราก็มีผู้ที่
ที่เหมือน
ปลอดจากเชื้อ HIV แล้วนะครับ จากการทำงานของเซลล์ทีพิฆาตภูมิคุ้มกันบำบัดจากพืชกินได้ของแอปโก้นี่แหละ เราใช้พืชกินได้มา 5 ชนิดสกัดแล้วทำเป็นสูตรผสม แล้วเกิดความสามารถในการเป็นภูมิคุ้มกันบำบัด สูตรของเราเนี่ยกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH17 ด้วยประสิทธิภาพสูงมาก เชื้อ HIV มันเข้าไปในกระแสเลือดแล้ว มันจะเจาะเข้าไปใน CD4 ตัวที่มันเจาะเข้าไปมากที่สุดคือ TH17 แต่ของเราพบว่าเราสามารถกระตุ้น TH17 ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้น HIV ที่ถูกทำลายก็จะถูกทดแทน นอกจาก TH17 แล้วเนี่ยมันยังมีการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งคือ TH1 ซึ่งก็เป็น CD4 เหมือนกันนะ ทั้ง TH17 และ TH1 ให้มีความสามารถกำจัดไวรัสได้รวดเร็วขึ้น CD4 ก็ถูกทำลายน้อยลง ยังกระตุ้นเซลล์ทีพิฆาตที่เราพูดถึงพระเอกของเราตลอดเวลาเนี่ยให้กำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อด้วยประสิทธิภาพที่สูงมากขึ้นด้วยทำให้เซลล์ทีพิฆาตมีอานุภาพ มากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการกำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อ